ที่นี่มันที่ไหนกัน ไคโย number 3 เหมือนเราจะตื่นออกมาจาก เครื่อง Time Sleep นะฮะ นี่อะไร Terminal Offline Critical Error นี่อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้เตียงนะฮะ กด E เพื่อนอน นอนเลยแล้วกัน ยังเช้าอยู่นะ ไม่ให้นอน ตรงนี้เปิดได้ มีอะไรไหม ไม่มี ตรงนี้ โอเค มี2ชิ้นนะฮะ เป็นแบนเดด กับ อุ๊ย อะไร ไฟช็อตด้วยเหรอ อันตรายนะเนี่ย นี่อะไร นั่งได้ไหม ไม่ได้ ตรงนี้เหมือนจะเป็นจดหมายหรือเปล่าฮะ ถึงคุณเวลหวังจริงๆว่ามันจะไม่เกิดขึ้นแบบนี้ แต่เมื่อคุณอ่านสิ่งนี้ดูเหมือนว่าฉันจะไม่ได้กลับมาที่นี่ เมื่อ 17 วันที่แล้ว คายโยพอดของผมพลังงานได้หมดลง จากนั้นผมก็ตื่นขึ้นมาที่นี่บนเกาะเล็กๆ ทางตะวันตกเฉียงเหนือ ผมพยายามทุกวิถีทางเพื่อให้คุณออกจากสิ่งนั้นแล้ว แต่ผมก็ทำไม่ได้ ผมลืมกุญแจในการเริ่มลำดับการปลด ดังนั้นผมต้องหาคำตอบ เอ แอนเดอร์สัน ดูเหมือนคุณเอดิสันจะตื่นก่อนเรานะครับ แต่เขาหายไปไหนแล้ว อีกฉบับหนึ่งจากคุณเอดิสันเหมือนกัน ปล. 2-3 วันก่อน ผมโชคดีที่ได้เจอซากเรือลำเก่าของเรา ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีพลังงานเหลืออยู่แล้ว แต่มันก็เพียงพอที่จะเก็บข้อมูลโครงสร้างภูมิประเทศที่บันทึกไว้ในเคส ซึ่งบันทึกไว้ได้ระหว่างการชน และรอการส่งข้อมูลไปยังเมนเฟรมของเรือ ผมสามารถเข้าถึงข้อมูลนั้นด้วยนาฬิกา รวมกับการสังเกตด้วยตนเอง ผมจึงสร้างแผนที่คร่าวๆของเกาะโดยรอบได้ มันยังห่างไกลจากคำว่าสมบูรณ์แบบ แต่ก็อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น ฉันจะฝากสำเนาแผนที่ของฉันไว้ที่นี่เผื่อเอาไว้ คุณเอ เอเดอร์สัน ถึงแม้เขาจะไม่อยู่แล้วนะ แต่เขาก็ยังทิ้งจดหมายไว้ให้เรา แล้วก็แผนที่ ที่ไม่มีอะไรเลย แต่ก็เก็บไว้นะ เผื่อมีประโยชน์ในอนาคต โอเค ทำอะไรต่อ กด F ค้างไว้เพื่อดู Virtual นะ วันนี้วันที่1 ตอนนี้เที่ยงแล้ว อาหารกับน้ำยังเพียงพออยู่ มีอะไรมั่ง มีค่าความแข็งแรง มีความแม่นยำ มี skill ในการ craft stamina ทำอาหาร แล้วก็ออกซิเจน ตรงนี้มีอะไร โอ้ อะไรครับเนี่ย chicken curry อาหารนะ กับอะไรน้ำ หนึ่งกระป๋อง ดีที่คุณแอนเดอร์สันยังทิ้งของไว้ให้เรานะ ออกไปเลยละกัน hallway โอ้ ที่นี่มัน ไฟนี่ก็ช็อตจัง ที่ไหนครับเนี่ย ดูเหมือนเราจะ ตกมา บนเกาะนะ เกาะอะไรไม่รู้ โอ้ ฝั่งนู้นมีอีก2เกาะนะ แต่ก่อนจะไปที่นู่น สิ่งแรกเลยเราควรจะ ก่อไฟให้ได้ก่อนนะฮะ ดูเหมือนว่าเราจะต้องทำขวานหินก่อนนะ แต่ก่อนอื่นเอาใบกล้วย ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน กิ่งไม้ โอเค ครับขวานไม่มีพื้นที่นะฮะ วางแป๊บ โอเคได้แล้วนะฮะ แล้วก็ทำการตัดต้นไม้ โอ้โห ต้องตัดต่อเหรอ กล้ามขึ้นแล้ว โอ้โห กล้ามขึ้นแน่นอน ให้เก็บอะไร เก็บโคโคนัทเหรอ แล้วเรา จะเก็บยังไง เก็บยังไงนะ เราต้องคราฟธนูก่อนหรือเปล่าฮะ เอาไว้ยิงมะพร้าว ใช้เชือกอีกหนึ่งเส้นนะฮะ ครับเชือกนะฮะ แล้วก็คราฟธนู โอเค ได้ธนูแล้วนะฮะ แต่ไม่มีลูกนะฮะ เรายังคราฟลูกธนูไม่ได้นะฮะ แล้วเราจะเก็บมะพร้าวยังไง ขึ้นไปได้ไหม จึ๊บ จึ๊บ โอ้โอ เอ๊ะ ร่วงลงมาแล้วนะฮะ โอเค ต่อไปให้ทำ shelter นะฮะ แต่ก่อนที่เราจะทำ shelter นะ ผมว่าเรา ก่อกองไฟกันก่อนดีกว่า เพราะว่าตอนนี้น้ำกับอาหารใกล้หมดแล้วนะฮะ coconut เรากิน coconut ไปก่อนนะฮะ ตอนนี้เราต้องการหินนะฮะ แล้วหินก็หายากซะด้วย อันนี้อะไรคะ เปิดไม่ได้ โอเค เจอแล้วนะก้อนหิน เก็บไปเลย 2ก้อนนะฮะ ปู เอากินได้ไหม จัดการ โอเค เก็บไปก่อนนะ โอ้ มืดแล้วนะฮะ ตอนนี้ ดูเหมือนว่าเราน่าจะทำไม่ทันแล้วนะ เดี๋ยวคืนนี้เรานอนในกระสวยก่อนแล้วกันนะ แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยมาลุยกันต่อ โอเคฮะ ตอนนี้เราน่าจะได้ไม้เพียงพอสำหรับการทำ กองไฟแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ กด R เพื่อโรเตทนะฮะ กองไฟกองแรกนะ ของเรากด E ค้างเพื่อจุด ต้องใช้ คิดดิ้งนะ ที่จุดไฟ อยู่ไหนวะ ตรงนี้นะ เชือก1เส้น ไม้2แท่งนะฮะ ตอนนี้เรามีไม้อยู่แล้ว1 เราต้องหาเชือก อีก1เส้นนะ ใบกล้วยเรายังมีอยู่ เดี๋ยวเราเอาปูวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ กับอาหาร และน้ำ เราได้เชือกกับ ไม้มาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะคราฟที่จุดไฟ โอเค แล้วเราก็มาจุดไฟกันนะฮะ ต้องใส่ก่อนนะฮะ โอเค แล้วก็จุด โอเค เราได้ไฟแล้ว เราย่างยังไง ใส่เข้าไป เป็นการย่างที่สมจริงมากเลยนะฮะ เอาวางไว้ก่อนนะฮะ รอให้มันสุก โอเค ระหว่างที่รอปูสุกนะ ผมว่าอีกอย่างที่จำเป็นเลยก็น่าจะเป็น น้ำนะ ที่กองน้ำนะ เราต้องใช้ไม้6อัน เชือก2เส้น หิน3ก้อน แล้วก็ใบกล้วย5ใบนะฮะ เดี๋ยวเราเก็บไม้กันก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ปูเราใกล้สุกแล้วนะ โอเค ปูเราสุกแล้ว แล้วกินยังไง คลิกขวา โอเค ยังหิวอยู่นะฮะ ดูเหมือนว่าปูตัวเดียวจะไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับ ดังนั้นเราต้องรีบทำที่เก็บน้ำก่อนเลยนะ ก่อนที่น้ำจะหมด แล้วก็รีบไปหาอาหาร
A few moments later.
ระหว่างที่หาอุปกรณ์อยู่นั้นดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะหิวน้ำมากๆนะ ผมว่าน้ำกระป๋องแรกของเราขอกินก่อนเลยละกัน โอเคฮะ เราต้องรีบหาของ เพื่อที่จะมาทำที่เก็บน้ำต่อเลยนะฮะ ตอนนี้เราขาดหินอีก1ก้อน ซึ่งคิดว่าเราน่าจะต้องทำ pickaxe นะฮะ โอ้โห ทุบตั้งนานได้หิน2ก้อนนะ โอเคฮะ ดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะได้อุปกรณ์ทั้งหมดนะฮะ ในการคราฟที่เก็บน้ำแล้ว ผมจะทำที่เก็บน้ำไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะ ดูเหมือนว่าเราจะต้องใช้ค้อนด้วยนะฮะในการก่อสร้าง โอ้โห ยากเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมต้องหาอุปกรณ์ทำค้อนก่อนละกัน โอเค ตอนนี้เราได้ค้อนมาแล้วนะฮะ ทุบเลย สร้างเลยละกัน เรียบร้อยนะฮะ เราได้ที่เก็บน้ำมาแล้ว โอเค อย่างน้อยเราก็สบายใจได้นะฮะ ว่าเราจะมีน้ำใช้นะ แต่ดูแล้วเหมือนฝนจะไม่ตกเลยนะฮะ ต้องรอลุ้นนะว่าฝนจะตกหรือเปล่า เอ๊ะ แล้วกองไฟเราก็ได้มอดดับไปแล้วนะ ทิ้งแค่ซากถ่านไว้ให้ โอเคฮะ สำหรับ part นี้นะผมก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะ เดี๋ยว part หน้านะ เราจะมาทำที่พักกัน เพราะว่าตอนนี้เราก็มีน้ำแล้ว โอเคครับ ไว้เจอกันฮะ